เอานะครับ สวัสดีครับผมก็เพราะผม newzkung กับการ review เกม Snapshot นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวอินดี้อินดี้นิดนึงครับ ผมก็รู้จักมาจากเว็บไซต์ socialblade dot com ก็คือมันขึ้นมาเป็นโฆษณาก็เลยลองดูว่ามันเกมยังไง ก็คือมันเป็นเกมแบบถ่ายรูปอะ ถ่ายรูปสิ่งของเพื่อย้ายที่สิ่งของสักอย่างนี่แหละ ก็ไม่รู้กันว่ามันเล่นยังไง ก็ลองเล่นกันดีกว่าอ่าเล่นยังไงวะเมาส์ นี่คือกูคือไอ้นี่ใช่ไหมเป็นหุ่นยนต์หรือตัวอะไรกันเนี่ย new game ไงวะ กดไงวะ กดไงวะ เดี๋ยวนะ เดินไปได้ไหม A อ๋ออ๋อกด A A D กระโดดไงวะเป็นบาร์อ๋อ แล้วเมาส์ทำอะไรเนี่ย มึงจะให้เมาส์กูทำอะไรเนี่ย ให้มองทางเหรอ new game จ้ะแล้วไงต่อ กด S <laughs> You did yourself yes เพราะว่าเคยเข้ามาแป๊บนึงอ่ะแล้วจู่ๆมันเข้าเกมเลยเฉยเลยงงเลย อะไรเล่นใหม่กันเลยดีกว่า Snapshot ทำไมต้องขึ้น intro อย่างนี้ด้วยงงมากเลย คือตอนแรกมันเป็นอย่างเงี้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้าเกมเลยกูก็งงอ่ะไม่ให้คุณเลือกอะไรเลยไม่มีเมนูเลยเหรอ อ่า โอเคมาเล่นกันเลยดีกว่าเล่นไงก็ไม่รู้นะ อ๋อเขาเขาได้เข้าเกมมาเฉยๆ อันนั้นนี่ต้องกดอะไรปะ เซตบาร์อ๋อให้ดูรูปครับ ดูทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน หุ่นยนต์นะครับเราเป็นหุ่นยนต์นะครับ มีแสงสว่างโผล่มาด้านด้านแต่มุมด้านซ้ายคาดว่าน่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อที่ชื่อว่าเซียเซียนะครับ X I A X I A ถุยไม่ใช่ละ ลืมตาขึ้นมา ก็เห็น อะไรวะเนี่ยแดงๆสองอันรูปบอลสีแดง เอ่ออีเจ็คครับปลดปล่อยสวัสดิการ ตู้มเกิดโกโก้คันลงมา ตู้มโอเคเมื่อกี้ไม่ตู้มเมื่อกี้ลงลงสู่ท้องฟ้าแล้วก็ตู้มเกิดโกโก้คัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่งงมากเลย นี่มันเกมอะไรกันแน่เนี่ย ฮัลโหลกูเป็นหุ่นยนต์กูถ่ายรูปได้แล้วกูมีดาวด้วยว่าแต่ space คืออะไร space กระโดดอ๋อ space คือกระโดดกระโดดจ้ะว่าแต่อ๋อมีดาวได้หมดฮึบฮึบ ฮึบ เอ่อฮึบโอ้ มีการ จับได้ด้วยโอเคเนี่ยเป็นง่ายๆครับกด S เพื่อย่อปะ คือ โว้นี่อะไรเนี่ยคือกระโดดไป อ๋อดวงดาราเข้าสู่ตัวกูเย่ Into the Forest part หนึ่งโอเค อันนี้ก็ยังง่ายอยู่นะครับก็คือ มีเวลานุ่นจับเวลาด้วยอ่ะ ก็ ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับก็เล่นไปกันไปก่อนนะหลังก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือเปล่าไม่รู้กันคิดว่างั้นนะโอเคคลิกซ้ายเพื่อถ่ายรูปครับถ่ายรูปมาเลยโอเคเราจะได้รูปฝั่งซ้ายครับเป็นรูป เป็นรูปที่เราถ่ายก็คือ item ที่เราถ่ายจะกลายเป็นรูปครับ แล้วให้ทำในนั้นก็เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าเอาล่ะเดินไปเรื่อยๆ คลิกขวาเพื่อวางรูปครับ นั่นแหละครับเอารูปกลับมาที่เดิมโอเคกระโดดไปโอ้นั่นมีขวานด้วยอ่ะมีขวานด้วยอ่ะถ่ายรูปขวานนะครับโอเค เราจะถ่ายได้สามอันเท่านั้นนะครับมากสุดสามอัน เอามาทำไมวะขวานเนี่ย เอ่อถ่ายไม่หมดเลยเก็บให้หมดเลย ถ่ายหมดเลยถ่ายอะไรเนี่ย ว่าโอเคเสียเวลามากเลย เราเล่นทำเวลาหน่อย คือมีเวลาให้แต่กูทำเวลาไม่ถึงนาที มีเวลาให้เนี่ยสิบวิ กูได้รูปขวานด้วย โอเค วิ่งไปกระโดดไปข้างบนมีอะตอมิกด้วยไปไม่ได้ข้างล่างมีอะไรเนี่ย ไป โอเคข้างล่าง ถ่ายรูปแม่งเลยเยี่ยม เอ่อวางรูปจะโอเคขึ้นไปปีน ถ่ายรูปไว้โอเคขึ้นไป เอารูปมา ทับตัวกูไม่ได้โอเคนี่ไปกระโดดขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปค้าง ถ่ายรูปจะโอเคลงไปเยี่ยมเสร็จแล้วก็ เอ่อถ่ายรูปจะไม่ใช่ ไม่ได้ถ่ายวางเออนั่นแหละกระโดดขึ้นไปเยี่ยมก็ลืมถ่ายรูปอีกทีนะจ๊ะถ่ายรูปโอเคกระโดดไปแล้วก็วิ่งเก็บเดี๋ยวนะตรงปลายมีอะไรปะ ไหนกูถ่ายปะ เออไป โอเคยังอยู่ ไอเทมยังอยู่นะครับนึกว่านึกว่าของกูไปแล้ว เอ่อ โอเค คือจะดูว่ามีไอเทมอะไรซ่อนอยู่อะสวยเลย ช่างมันเลยไปเตาเลยโอเคบอกเราเก็บดวงดาราต้องมี power นะ เยี่ยม yes ค่ะ Into the forest part สามโอเคได้ดวงดาราอะไรเนี่ย ครบแปดสิบสองอันอะเอาเชี่ยเก็บไม่เก็บดาวไม่ครบอะ Enter to reply ขออีกรอบนึงนะ พลาดดาวตรงไหนไปอะ ฉันพลาดไปได้ไงอะ เดี๋ยวนะ พลาดอะไรไปวะ เอา เฉยเลย เอออยู่ไหนวะที่กูพลาดไป สักครู่นะครับ ไม่ยอมอ่ะ พลาดได้ไงวะด่านด่านเล็กๆแค่นี้ พลาดได้ไงวะ แล้วกูพลาดตรงไหนไปวะเนี่ย คือ ซ่อนอยู่ข้างล่างนี้ปะ อ๋อนี่ไง โอเค โอเคนี่แหละโอ้โห โอเค ต้องให้ต้องให้คุมกรอบให้หมดนะครับคือถ้ามันแค่ส่วนหนึ่งไม่ครบก็ไม่ได้ นะ คือคือกระโดด ใช่ โอเค ถ่ายรูปโอเคเยี่ยม เริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิ เอาต้องมี power yes เค โอเคได้ครบแล้วนะครับดวงดาราโอ้แปดสิบสองดวงใน Into the Forest คือ yes เคได้ดวงดาราสามอันแล้วไว้ทำอะไรก็ไม่รู้กัน แล้วสิบเอ็ดวิมันหมายความว่าไงเนี่ย สิบเอ็ดวิวิ่งยังไงวะสิบเอ็ดวิโคตรเร็วอะ ไม่ใช่แล้วมั้ง สิบเอ็ดวิวิ่งไงวะเนี่ย คือมันลงข้างล่างเนี่ยเว้ย ใช่เหรอวะสิบเอ็ดวิอ่ะ มันใช่เหรอ โอเค เราได้เรามีดวงดาว โอ้โหขาดเยอะมากเลย อ๋อมันมีนกได้เหรอมีนกมี question mark นี่อะไรเนี่ย เอ่อ ได้แค่ขวาเนี่ย ช่างแม่งไปต่อ chapter สองอะไรดีกว่า เอ่อกดไหนวะ กด A ใช่ไหมนี่เข้าไปสู่ Spike of Doom นะครับโอเค เอ่อกด A ใช่ไหมใช่ S คือ X โอเคมีอันตรายด้วย มีถึงตายด้วย เริ่มยากแล้วมาสิแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปแม่งเลย ถ่ายไม่ได้ด้วย ว่าจะเฮ้ยอะไรวะ กลมๆนี่อะไรนี่กูถ่ายกลมๆอะไรไป What the fuck is โอเคก็โดนไป โอเคเสร็จแล้วก็ อ๋อมันกลมๆคือไอเทมพิเศษนี่เองโอเค คือกเชี่ยไม่ไป กูไม่ต้องกลัวนี่หว่ามันก็ไม่หายเลยโอ้ โอเคอันนั้นอะไรวะข้างบน มีอะไรคิดเอง มาถ่ายรูปไปหน่อยนะจ๊ะโอเคตอนมี power get it เยี่ยม อ๋อของมันซ่อนอยู่อย่างนี้นี่เองพี่นะถึงไม่ก็เห็นนะไอ้ ก้อนลูกเมื่อกี้มันกลมๆมันซ่อนอยู่เนียนๆเป็นเนียนแค่ยังไงเนี่ยเนี่ยกูได้กลมๆมาเพราะกูมั่วกูกูถ่ายรูปหนามเล่นๆแล้วก็ได้เฉยเลย genius โอเค ค่อยจับตาดูให้ดีว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ปังปะ โอ้แม่งอันตรายมากเลย โอเคเจอหนึ่งอันแล้ว ไว้นี่จะจะโอเคก็โดนลงไปกลับมา ไปถ่ายรูปไว้ก็ได้ เอาแบตหมดเลย แบตหมดเลยอ่ะโอ้เย่ เฮ้ยกระโดดเอามาไม่ไม่ไม่เอามาจ้าถ่ายรูปจ้าโอเค ไว้ที่เดิมจ้าไว้ที่เดิมไว้ตรงนี้อ้า เลยอ่ะ แง โง่จริงเลยจริง ถ่ายรูปจ้ะโอเค ไว้ตรงนี้จ้ะโอเคกระโดดขึ้นมาโอเคพอดีเป๊ะเลย ถ่ายรูปไว้จ้ะไว้สองรูปเลยโอ้โหไม่ไม่โอเค นี่ก็เจอแล้วลูกบอล สลับลูกไงวะไอ้ ไว้นี่เลย สลับรูปเป็นไงวะไม่เป็นเนี่ย โอเคกระโดดไป แล้วก็ถ่ายรูปนี้มาแล้วก็เอ่อตรงไหนวะนี่โอเคกระโดดไป แล้วก็ถ่ายรูปเล่นจ้ะโอเคแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนี้ก่อนไปนะจ๊ะโอเคไปต่อเบอร์เยี่ยม Level complete เป็นไงเป็นไง Spike of Doom ก็พี่เลเวลสองแล้ว ชิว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 แต่กูตายสองรอบเนี่ย ชิวชิวใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่สนใจแล้วไปต่อไปวัดโอเค Danger โอ้ไปไงเนี่ยอ๋อนั่นไงเจอแล้ว อ่า โอเครถมาเออโอเคอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นั่นไงเจอแล้ว อย่าเพิ่งหนีกูไป โอเคนั่นแหละจ้ะ ไปนี่นะจ๊ะโอเครถมา อ้าตายเลย เริ่มใหม่เลยกูไม่มีหัวด้วย เอ่อ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปจากเยี่ยมแล้วก็ว่างจ้ะโอเครถมา ชะลอด้วยนะจ๊ะอย่ารีบอย่ารีบไปไหน ลงไปโอเคชะลอด้วยถ่ายรูปจ้ะแล้วก็ปล่อยวางจ้ะแล้วก็โดดแล้วตายจ้ะ เป็นกรรมเป็นกรรมถ้าตะโกนใส่หูใครขออภัยด้วยนะจ๊ะถ่ายรูปจ้ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปจ้ะพลาด พลาดไปรูปนึงอ่ะ โอเคไม่ใช่ละกดผิด เออโอเคถ่ายรูปจ้ะแล้วก็วางจ้ะโอเคแล้วก็โดดปึ๊บชะลอจ้ะแล้วก็ วางจ้ะโอเคโอเค ถ่ายรูปจ้ะโอเค วางจ้ะปึ๊บสุดท้าย <laughs> สุดเท้าจ้ะ ใจเย็นจ้ะอย่ารีบร้อนจ้ะรีบร้อนก็ไม่ดีนะจ๊ะถ่ายรูปจ้ะแล้วก็วางจ้ะกระโดดจ้ะ วางจ้ะ ลงมาจ้ะโอเคถ่ายรูปจ้ะ วางจ้ะกระโดดขึ้นไปโอเคถ่ายรูปแล้วก็ ไปไงวะ โหแม่งเยอะวะ วาง วางจ้ะโอเคกระโดดขึ้นไปโอเคถ่ายรูปจ้ะโอเคเดี๋ยวเพิ่มถ่ายรูปกล้องกันสองตัวนะจ๊ะ วางจ้ะโอเคลงมา เกือบตายเลยครูโอเควางไอ้ถ่ายรูปจ้ะแล้วก็วางนะจ๊ะเบาๆนะจ๊ะกระโดดไปดาวๆแม่งจะเลยทุกทีเลยถ่ายรูปจ้ะวางจ้ะโอเคกระโดดไปเต็มสุดตีนโอเคถ่ายรูปจ้ะ เดินไปเฮ้ยอ๋อนั่นไงเจอแล้ว จะทางไปต่อแล้วโอเค วางจ้ะ วางผิดแล้วมั้งจ๊ะวางนี่จ้ะโอเค ถ่ายรูปนี้จะจ้ะโอเคเสร็จแล้วก็กระโดดแล้วก็วาง วางจ้ะโอเคเพิ่งไปไปไหนจ๊ะ มันยากว่ะ โอเค โอ้สุดเท้า โอ้แม่งอยู่ข้างบน ถ่ายรูปจ้ะ วางจ้ะโอเค นั่นแหละจ้ะ เอาเฮ้ย ถ่ายรูปจะไม่ได้ไม่ได้ปีนนะถ่ายรูปจ้ะอ๋อมามาทำไมเนี่ยมาทำไมเนี่ย เออกระโดดนี่ไม่โดนไอ้ตาลงดารา โอเคเยี่ยม Spike of Doom part สาม complete ได้ดวงดารามาแล้ว แปดครบเว้ยแต่สองอันหลังมันไม่เคยได้ไม่เคยจะได้เลย ถ่ายรูปครบได้แล้วถ่ายรูปครบเว้ยเยี่ยมโอเค โอเค เราแอบดูกันหลังๆในเที่ยวมีอะไรบ้างเอ่ย มีกี่ด่านวะเนี่ยอยากรู้กัน โอเค วัดโอ้ โอ้สี่ห้าพันเลย <laughs> มีกี่ด่านวะเนี่ย ขอเดินดูแป๊บหนึ่งนะสาม สี่ ห้าโอ้แม่งกระตุกอีก อ่ากระตุกกระตุกกระตุกหก โอ้เยอะกันนะกันนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม เจ็ด เอ่อ แปดเก้าโคตรเยอะ ก็ไม่เยอะนะถ้าเกิดคูณสามไปแค่ spacebar โอ้มีอ๋อมันมีตรงนี้ด้วยนี่หว่าแสดงว่าจะมีมากกว่า มีดาวดาวมีดาวอยู่ตรงนี้บล็อกด้วยแสดงว่าอาจจะมากกว่ายี่สิบเจ็ดด่านนะ เก้าสามยี่สิบเจ็ดใช่ไหม อ่าฮะ อืม ก็ไม่เลวนะ ตอนแรกนึกว่าจะนึกว่าจะ baby กว่านี้นิดนึง ก็ เดี๋ยวมารอ คิดว่าคงมันคงยากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวมารอดูกัน part ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรกับเกมนี้นะครับโอเคไหม โอเคไหมไม่โอเคใช่ไหมนั่นกูขอเล่นตรงนี้หนึ่งขอขอเก็บให้ครบรูปภาพให้ครบกันนะ <laughs> กูพลาดได้ไงอ่ะ เออเมาส์กูอยู่ไหน อ๋อไม่มีนี่หว่า sorry นกอยู่ไหนอย่าให้กูรู้นะนกอยู่ไหน นกอยู่ไหน นกอยู่ไหนวะ แม่งอยู่ไหนวะนก ไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยอ๋อนั่นไงนี่ไงนี่ไงกูถ่ายรูปไม่ทันไม่ตาย แล้วกูได้วิ่งเร็วเนี่ย สิบสิบเอ็ดวิให้ตายอ่ะ เป็นสีพายจ้ะ นกอยู่ขวาบนจ้ะ กดวิ่งไงวะมีวิ่งไหมเนี่ย โอเคถ่ายรูปได้แล้วเยี่ยมนกอยู่นี่นี่เอง คุณหลอกดาวคุณหาไม่เจอ เยี่ยม ไหนเวลาได้ได้เท่าไหร่วะ ชิดสิบสิบสามศูนย์วิ อ่ะขออีกด่านหนึ่งนะ แล้วก็จบพันนี้อย่างสมบูรณ์ โอเค ในนกกระทีไว้ ไอ้ด่านข้างล่างมันด่านแล้วเนี่ยเอ้ยเป็นตัวแล้วเนี่ย โอเค เวลาไม่เคยจะได้ บอกเราเอาหน่วยดีมันมันมีอะไรผิดแปลกไปจากปกติอะไรบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่แมป อะไรพวกนี้ แถวนี้ปะอาจจะมีแถวเนี้ยซ่อนอยู่ปะ <laughs> ต้องดูให้ดีๆไว้ ไม่มีจริงเหรอ อย่ารอกูนะ อย่ารอกูนะ <laughs> เออโอเค ไม่มีจริงเหรอวะ มันอยู่ไหนวะ Where are you โอ้นั่นปะ มันจะเห็นอะ แล้วไปไงวะ โคตรสูงอะ อ่าโอเคพอนึกออกแล้ว อึ๊บโอเคนะ อยู่ตรงนั้นใช่ไหม ใช่ปะ หนึ่งสองสามถ่ายรูปนั่นแหละ ไม่ติดไหม กูถ่ายไม่ติด เดี๋ยวนะกูเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวอย่าเพิ่งตก เห็นแล้วเห็นแล้ว ต่อไป ปึ๊บโอเค มา ไปไหนแล้วจ๊ะ โอ้แม่ กูมึนกับตัวเองมากเลยเดี๋ยว <laughs> โดด ลงมากันโดดโอเคโดดโอเค วิ่งจะวิ่ง หนึ่งสองสามนั่นแหละได้แล้ว ก่อนกูจะได้รูปมึงโอ้โหแม่งซ่อนชิบหายเลย ให้ตายโรบินโอเคโดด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  โอเค งั้นก็ say goodbye กันตรงนี้เลยแล้วกัน ได้จริงป่ะใช่ใช่นี้ป่ะ เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวดูสิ เย้โอเคได้รูปภาพครบแล้วแล้วก็ขอ จบแค่นี้ครับเพราะว่าผม newzkung กับ Snapshot โอกาสหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย